ว่าตัวเลขของแต่ละจังหวัดตอนนี้มีจำนวนผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลดลงเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดน่าจะเป็นจากพวกเราด้วยนะคะที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันค่ะ
อืมใช่แล้วครับผม
มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะคุณผู้ชมทางด้านของกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง อาสาสมัครกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ะ ก็ได้ร่วมกับชมรมชาติพันธุ์ มีการไปมอบข้าวสารบะหมี่สำเร็จรูปให้กับชาวบ้านนะคะ ที่หมู่บ้านห้วยบอนค่ะ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ก็มีการจำกัดจำนวนคนด้วยนะคะเพราะหลายๆคนก็เป็นห่วงว่าถ้ามารับของบริจาคแล้ว คนจะมาเยอะกันหรือเปล่า ครั้งนี้จำกัดให้มารับได้เพียงแค่ไม่เกิน สิบ คนนะคะ ตัวแทนกลุ่มเกษตรกรเกษตรทฤษฎีใหม่ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงอาสาสมัครกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม อำเภอดอยสะเก็ดค่ะ ก็ได้ร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์จิตอาสานำข้าวสารถุงละ ห้า กิโลกรัมจำนวน สองร้อย ชุดนะคะ รวมน้ำหนัก หนึ่ง ตัน และบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะถุงละ หนึ่ง กิโลกรัมจำนวน สองร้อย ถุงนำมามอบให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านห้วยบอนตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่จำนวน สองร้อย ครอบครัวนะคะ โดยมีการจัดแบบ New Normal นี่แหละค่ะ ก็จะให้ชาวบ้านเนี่ยทยอยกันเข้ามารับนะคะ ครั้งหนึ่งก็ประมาณ ห้า คนค่ะ มีการเข้าแถวเว้นระยะห่างกันอย่างเรียบร้อยนะคะ มีการตรวจวัดไข้แล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ ตามแนวทางปฏิบัติของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งชาวบ้านที่มารับส่วนใหญ่นะคะ อย่างที่เห็นก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ก็มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยกันมาทุกคนค่ะ แน่นอนว่าการบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งต่างๆให้กับกลุ่มพี่น้องประชาชน ก็เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์โควิดระบาดแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยต้องอยู่ที่บ้าน
อืม ครับผม
ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ใช่ครับ
นะคะไม่ได้